สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับผม Smart Style เช่นเคยนะครับในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเก็บ Memory Stone นะครับหินแห่งความทรงจำอีก 4 ชิ้นที่เหลือนะครับหินแห่งความทรงจำนะครับเป็นหินที่เราจะเพิ่ม Memory Slot หรือเพิ่มช่องใส่คาถาและมนตราในเกม Elden Ring เนี้ยจะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นผมพาท่านผู้ชมไปเก็บแล้วทั้งหมด 4 ชิ้นแรกนะครับในคลิปนี้ผมจะพามาเก็บให้ครบนะครับอีก 4 ชิ้นที่เหลือเรามาเริ่มชิ้นที่ 5 ต่อจากคลิปก่อนกันเลย ชิ้นที่ 5 นะครับเราต้องเข้าไปสู้กับบอสนะครับ หมาป่าสีเพลิงแห่งราดากรนะครับ สีชาดแห่งราดากร ในวิทยาลัยเวทมนต์เลยาลูคาเลียนะครับการที่เราจะเข้ามาในวิทยาลัยเวทมนต์ได้นั้นเราต้องมาเอากุญแจเข้ามหาวิทยาลัยนะครับคำใบ้ถ้าเกิดว่าใครไปที่หน้าประตูมหาวิทยาลัยนะครับ มันจะมีคำใบ้นะครับ เนี่ยครับแผนที่อย่างข้าวที่ซากศพถือไว้จะมีศพจอมเวทนะครับอยู่ตรง บริเวณแผนที่เลยนะครับเห็นไหมครับจุดสีฟ้า เนี่ยครับอยู่ที่เกาะเล็กๆนะครับเชิงโขดหินนะครับเราถึงจะเข้าไปในมหาวิทยาลัยเลยาลูคาเลียได้นะครับไปกันเลยครับ ถ้าตามแผนที่จริงนะครับเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับจะอยู่บริเวณตรงเกาะนี้นะครับ โอเคแต่มันก็ไม่ได้เก็บง่ายเสมอไปที่เราจะไปเก็บนะครับเพราะตรงเกาะนี้นะครับจะมีมังกรหินจรัสนะครับเฝ้าอยู่แต่เราจะ เขาเรียกว่าไปขโมย <laughs> เราจะไปขโมยนะครับ เห็นไหมครับด้านหน้าเกาะนะครับ เชิงแท่นหินจะมีมังกรหินจรัสนะครับ นอนหลับปุ๋ยอยู่นะครับ เราไม่ต้องเข้าไปหามันตรงๆก็ได้นะครับไม่งั้นมันจะอาละวาดนะครับ เรามาด้านหลังโขดหินนะครับ เราจะเป็นหัวขโมยนะครับในการขโมยกุญแจแห่งมหาวิทยาลัยนะครับ ลงจากม้าทอเรนนะครับแล้วเราก็กระโดด มาบริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมังกรหินจรัสนะครับตัวสีฟ้าอลามตานะครับ แต่กุญแจเราอยู่ที่ศพจอมเวทด้านล่างนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยกุญแจหินจรัสแห่งมหาวิทยาลัยนะครับ ได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกุญแจคลายผนึกที่ปิดประตู2บานในวิทยาลัยคาถาเลยาลูคาเลียเคลื่อนคาถาเคลื่อนย้ายที่แฝงในผนึกได้กุญแจหินจรัสจดจำผู้ใช้งานเมื่อใช้ครั้งหนึ่งแล้วไม่อาจส่งมอบให้ผู้อื่นวิทยาลัยไม่ต้องการคนไม่เอาอ่าว ระเบียบที่เคร่งครัดนะครับมีการบูลลี่เล็กน้อยนะครับคนไม่เอาอ่าวนะครับ <laughs> ก็คือกุญแจนี้ใช้ได้แค่คนเดียวนะครับใครเปิดเข้าแล้วก็คนอื่นไม่สามารถใช้กุญแจดอกนี้ได้แล้วนะครับโอเคอารามชามสง่ามตาเลยนะครับมังกรหินจรัสตัวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเพ่นเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พอเรารอดออกมาจากเจ้ามังกร หินจรัสตรงนี้ได้นะครับได้กุญแจมาแล้วให้เราวับมาที่หน้าประตูเลยนะครับ โอเคเรามาอยู่ที่หน้าประตูเวทมนต์ ตรวจสอบนะครับ เข้ามาได้แล้วเรียบร้อย ทะเลสาบเลียเนีย เรามาอยู่ประตูทางเข้านะครับจุดแรกเลยนะครับ แตะพรก่อน โรงเรียนเวทมนต์ เราจะไปล่ากันข้างในนี้นะครับ
เราจะไปล่าหินความทรงจำกันข้างในนี้ ไปเลยครับวิทยาลัยคาถาเลยาลูคาเลีย จอมเวททั้งหลาย เวทแรงมากแรงจัด เวทแรงจัด โอเค เลยครับ แต่ความรู้สึกนี้ก่อนก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องปะทะกับไอ้จอมเวทสุดโหดหน้าประตูอีกโอเคแล้วแต่ความก่อน โอเคถ้าใครมีเครื่องรางนะครับกันเวทก็ใส่เวทได้นะครับเครื่องรางตามมังกรพลังเวทนะครับโอเคไปเลย ไอ้ที่ตรงนี้นะครับมันจะหลุดมานะครับระวัง เลย
แตะพรครับ พอเราวิ่งเข้ามาได้สักพักนะครับเราจะมาอยู่ที่ห้องหนึ่งในอาคารเรียนนะครับ ซึ่งการที่เราจะมาล่าหินแห่งความทรงจำชิ้นนี้นะครับ เราต้องมากำจัดบอสนะครับ ในอาคารเรียนของเรา โอเคครับห้องบอสตรงนี้นะเราจะต้องสู้กับ บอสเพื่อเอาหินแห่งความทรงจำนะครับไอตัวนี้มันใช้พลังเวทในการโจมตีนะครับผมแนะนำให้ เป็นเครื่องรางกันเวทเป็นหลักก่อนนะครับ จะช่วยเราได้มากนะครับ เอายิงวาเราเข้าแท้ง ไม่ทันขาดคำ ปุ้ม มันผิวนะครับมันผิวนะครับตัวเนี้ย มีทั้งดาบเวทมีทั้ง ดาบเวท อุ้ย ต้องระวังครับต้องระวัง โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย ชิ้นแรก ของคลิปนี้นะครับชิ้นที่5นั่นเองหินแห่งความทรงจำต้องปราบบอสหมาป่าแห่งราดากอนลงไปก่อนนะครับ7ช่องเลยนะครับของเดิมเรามี2นะครับอันนี้เป็นชิ้นที่5นะครับ เรียบร้อย โอเคครับเราไปต่อกันกับหินแห่งความทรงจำชิ้นที่6กันเลยนะครับเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เราจะมาที่ หอคอยจอมเวทเทสนะครับใครยังไม่เปิดพรก็สามารถวิ่งจาก โรงเรียนเวทมนต์นะครับมาตามทิศเหนือนะครับ แห่งทะเลสาบเรียเนียได้เลยนะครับ โอเค นะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ มาถึงหน้าหอคอยจอมเวทก็จะมี spell ผนึกนะครับ หอคอยจอมเวทเทสนะครับปิดกั้นอยู่ ต้องไขปริศนาก่อนจึงจะสามารถเข้าไปได้เหมือนเดิมครับต้องแก้ puzzle รูปปั้นอิมตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับหอคอยจอมเวทออริทิสที่เวปปิ้งเพนินซูล่านะครับ ตามหาปราชญ์อสูร3ตนเช่นเคยตรงไหนกันแน่นะ วิ่งมาเลยครับ ตนแรกนะครับอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับฉีกมาทางซ้ายของปราสาทเรียบร้อย ตนที่2นะครับ มันจะแอบซ่อนอยู่ ที่สูงนิดนึง เห็นไหมครับ ที่สูงนิดนึง สอยล่วงลงมาเรียบร้อยเต่าตะนุ ผู้น่ารัก เจ้าแอบข้าไม่พ้นหรอกนะ จงปรากฏตัวสิ ว่าเจ้าอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับมีคำบอกใบ้แล้ว เห็นลางๆเห็นไหมครับเห็นลางๆ เจ้านี่แอบเก่งจริงๆเลย ใช้ธนูสอยก็ได้นะครับ เรียบร้อย ผนึกหอคอยจอมเวทคลายออกแล้ว ธนูสอยเรียบร้อยนะครับ หนักเลย ทีนี้เราก็จะเข้ามาในหอคอยเรียบร้อยครับปีนขึ้นไปด้านบน หอคอยแห่งจอมเวทเทส ได้คลายออก เหมือนเดิมครับเปิดหีบเลย ซึ่งหินความทรงจำนะครับชิ้นที่6ของเรานะครับเรียบร้อย เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็นรูปว่างรูที่2แล้วนะครับ รวมแล้วตอนนี้1 2 3 4 5 6 7 8ชิ้นที่6ผ่านไปนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเราจะไปเก็บหินแห่งความทรงจำชิ้นที่7กันต่อเลยนะครับเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เราจะมาอยู่ที่ปราสาทคาเลียนะครับ แล้วก็ดินแดนแห่งสามดารุณีนะครับที่หอคอยจอมเวทเซลูวิตตรงนี้นะครับ ปราสาทคาเลียนะครับตรงนี้จะมีบอสของปราสาทคาเลีย มาโลลิต้านะครับอัศวินอารักขาอยู่ให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราถึงจะเข้าผ่านประตู ปราสาทคาเลียออกมาได้นะครับ โอเคดินแดนแห่งสามดารุณีนะครับหรือหอคอยสามปราสาทนั่นเอง เราจะต้องไปที่ หอคอยจอมเวทเซลูวิตก่อนนะครับ
ด้านล่างสุด ตรงจุดนี้นะครับ มีเสียงเจ้าพ่อแถวนี้ด้วยนะครับต้องระวังนะครับ มังกรแห่งหินจลัดนะครับพลังเวท
แต่พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็มี spell ผนึกนะครับหอคอยจอมเวทเซลูวิต นะครับ ปิดผนึกไว้อยู่เราก็เข้าไปไม่ได้นะครับ การที่เราจะเข้าไปได้นะครับ เราต้อง มาตรงจุดนี้ก่อนนะครับ
เราต้องมาที่ หอคอยจอมเวทแรนนี่ก่อนนะครับแรนนี่เดอะวิชก่อนเพื่อมารับ quest นะครับกับแรนนี่ก่อนนะครับเราถึงจะเข้าไปในหอคอยของ จอมเวทเซลวิตได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาที่หอคอยจอมเวทแรนนี่นะครับ ไปยุ่งกับเขาเลยนะครับมังกรหินจลัดจอมเวทนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นไปด้านบนหอคอยของแรนนี่เลย
เพื่อไปพบกับเธอ เป็นหอคอยจอมเวทที่ สง่างามอลังการมากเลยนะครับ สำหรับหอคอยจอมเวทแรนนี่นะครับ เธอเป็น กึ่งลูกกึ่งเทพ demigod เช่นกันนะครับแรนนี่เนาะ แต่เราจะได้ดูประวัติของเธอได้รู้ประวัติของเธออย่างละเอียดอีกทีก็คงตอน เราทำ quest ของแรนนี่เนาะ น่าช่างน่าเกรงขามอะไรอย่างนี้เจ้ามังกรหินจลัด ขึ้นมาเลยนะครับ เธอเป็นแม่มดสาวนะครับ แรนนี่เดอะวิชนะครับมาคุยกับเธอเลย
พอคุยกับแม่มดแรนนี่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ไปที่ จอมเวทนะครับ เซลวิตได้เลย โอเค
เดี๋ยวเราต้องแตะที่พรนะครับเพื่อ ให้จบเคสที่หอคอยแรนนี่ก่อนนะครับ โอเค เราก็มุ่งหน้าไปที่หอคอยเซอร์วิสกันเลยนะครับณบัดนั้น spell เวทมนต์ได้คลายผนึกออกไปแล้ว
โอเค ข้าไม่คุยกับเจ้าหรอกนะเดี๋ยวไปเอาขโมยของเจ้าก่อนบนหอคอยของเจ้านี่แหละ <laughs> ช่วยจริงๆเลยเรา ไปกันเลยหอคอยเซลวิตนะครับเรามาอยู่หอคอยเซลวิตแล้วด้านบนสุดขุมทรัพย์ของเจ้าต้องเป็นของข้าซะ
ปึ๊บ เรียบร้อยโอเคครับ หินแห่งความทรงจำชิ้นที่ 7 นะครับ เรามาเอาที่หอคอยจอมเวทเซลูวิตนะครับ การที่เราจะเข้ามาได้ก็อย่างที่ผมบอกคือเราต้องไปเริ่ม quest แม่มดแรนนี่ก่อนนะครับที่หอคอยจอมเวทแรนนี่นะครับ โอเคชิ้นต่อไปนะครับเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ชิ้นที่ 8 ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ไกลหน่อยนะครับซึ่งจะอยู่ที่ หมู่บ้านบำเพ็ญเพียรนะครับ การที่เราจะมาหมู่บ้านบำเพ็ญเพียรได้นั้นนะครับมันจะอยู่ในส่วนของ part Volcano Manor นะครับภูเขาไฟเกียวเมียแล้วนะครับ เราต้อง ผ่านจาก Liurnia of the Lake ขึ้นมาที่ที่ราบสูงอัลตัสนะครับโดยแท่นยกใหญ่เนาะ แล้วเราก็จะวิ่งจากที่ราบสูงอัลตัสไป ภูเขาไฟเกียวเมียนะครับตรงหมู่บ้านบำเพ็ญเพียรนะครับค่อนข้างไกลเลยทีเดียวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมขอเริ่มที่พรเริ่มแรกเลยนะครับที่ราบสูงอัลตัสนะครับ โอเคนะครับเราอยู่ที่ที่ราบสูงอัลตัสนะครับเส้นทางนะครับเราจะวิ่งมาที่ซากปรักหักพังเมืองลุกนะครับ แล้วก็วิ่งมาที่ ซากปรักหักพังวินสดัมนะครับ มันจะวิ่งค่อนข้างอ้อมหน่อยนะครับ ค่อนข้างอ้อม แล้วก็มาที่หมู่บ้านบำเพ็ญเพียรนะครับทุกคนตามผมมาเลยนะครับค่อนข้างวิ่งไกลหน่อยนะครับ แต่ ด้วยหินความทรงจำชิ้นสุดท้ายเราต้องไปเอานะครับ ไปกันเลยครับ
เอาเลยคือนครหลวงเฮนเดลนะครับเราจะมาจากซากปรักหักพังเมืองลุกแล้วก็มาที่วินสตัมต่อนะครับ ตรงนี้จะมีเรือจ้างของที่เดียเป็น boss fight นะครับ boss optional แต่เราจะไม่สู้นะครับ เราจะไม่สู้ วินสตัม เข้าสงครามเรือบิน โอ้ยอะไรเนี่ย นะครับ ตกลงมาตายเฉย ภูเขาไฟเกียวเมีย แต่พอได้นะครับกันไป ต่อนะครับ เราต้องไปหมู่บ้านผู้บำเพ็ญเพียรนะครับ นี่จะมีบอสมังกรดินลาวานะครับแต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่ที่หนีนะครับที่หนี เราจะต้องต่อสู้กับบอสนักเวทจอมเวทนะครับเป็น demi-human นะครับที่หมู่บ้านบำเพ็ญเพียรใครมีเครื่องรางกันเวทก็เก็บไว้ได้นะครับ นี่ครับ
ตัวมหึมาเลย Demi-Human มากิจราชินีอมนุษย์โอเค โอ้ สอยมันสอย ขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับ โอ้ โดนเยอะโดนเยอะ โอเคครับลุยได้เลย มา Demi-Human อย่างเจ้า ต้องเจอกับข้า เล่นระยะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ดีสิจะไปไหนเอ้า จะไปไหนแล้ว มานี่ เราจะได้เปรียบที่สุดก็ต่อเมื่อ ขึ้นที่สูงสู้นะครับ โอ้โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็ม โอ้โอ้ ไปกลับมานะครับสลับไปสลับมา สู้กับเจ้าหมอนี่ ต้องมีชั้นเชิงนิดนึง ไปไหนหรอไปไหนหรอ จะไปอย่าเพิ่งไปดิ จะไปไหนแล้ว นะ เล่นไล่จับครับ เออ เรียบร้อย หินความทรงจำนะครับ ชิ้นสุดท้าย ของเรานะครับ ทั้งหมดใน Elden Ring นะครับ จะมีหินความทรงจำทั้งหมด 8 ชิ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าช่องของเราจะเต็มแค่นี้นะครับ เราสามารถมีเครื่องรางอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ต้องไปเก็บที่ นครอันดับไหลนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะเป็นเครื่องราง คลิปนี้ก็จะรวม 4 ชิ้นนะครับ ที่ผมพาท่านผู้ชมมาเก็บเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วอีก 4 ชิ้นนะครับ รวมทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ ในซีรีส์ Elden Ring นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับ สายจอมเวทมนตรานะครับ เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ได้มาเก็บกันนะครับ ตามที่ผมนำไกด์มาเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่กด Like กดติดตามช่อง Smart Style นะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ